สวัสดีครับ วันนี้ไปฟิตกับเฮียนะครับ อยู่กับผมหมีคณัชชัย วันนี้ขออนุญาตนั่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นกล้ามหน้าท้องกันนะครับ ตอนไขมันหน้าท้องจงหายไปซะนะฮะ วันนี้เราจะเป็นการเล่นกล้ามหน้าท้องนะฮะ เป็นกล้ามหน้าท้องรวมเลยนะครับ ที่จะเล่นทั้งแผงเลยนะครับ คือท่ากลั้นนั่นเองนะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับ อันนี้ถ้าจากกล้องนะฮะจะเห็นว่าผมเนี่ย ใช้ขาล็อกกับ อะไรก็ได้ อันนี้ผมใช้กับเป็นเหมือนเป็นโต๊ะนะฮะ ล็อกล็อกปลายเท้าไว้ไม่ให้มันขยับเท่านั้นเองนะฮะ ดูนะฮะ เอามือแตะที่ปลายหลังหูเบาๆนะฮะ ไม่ดึงนี้นะฮะ อย่างนี้ไม่เอานะฮะ แค่แค่แตะเฉยๆนะครับ อย่างนี้ก็ไม่เอา ไม่เอา กดคองี้ไม่เอา แค่แตะแตะเบาๆนะครับ ดูผมนะ อ่าลงหายใจเข้า หายใจออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ โอ้โห นี่แป๊บเดียวตึงเลยนะฮะ เวลาลงเนี่ย นะครับ ลงอย่างนี้ ทำให้เป็นตัวตัว C นะครับ นึกภาพทำให้เป็นตัว C นะฮะ ลงแค่ครึ่งเดียวนิดเดียว เหมือนแบบแค่นี้ขยับนิดเดียว เอาให้กล้ามหน้าท้องมันมีแบบ แรงเหวี่ยงขึ้นมานิดเดียว นิดเดียว มุมของมันนิดเดียว ไม่ลงแบบเฮ้อ เฮ้อ ไม่เอา อย่างนั้นไม่เอา ห้ามเล่นนะครับ เพราะว่าบางทีลงลึกๆเดี๋ยวหลังล่างมีปัญหานะครับ แค่ ลงเป็นตัว C นิดเดียวเอามือแตะหูนะครับ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สังเกตนะฮะว่าข้อเท้าขาของผมไม่ขยับเลยนะครับ ผมขยับแค่ตรงส่วนท้องแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเนี่ยนิดเดียวเนี่ย นะครับ ย้ำนะฮะว่ามือแตะปลายหูเบาๆเนี่ยแค่นิดเดียว หนึ่ง สอง สาม นะครับ นิดเดียวเบาๆ แล้วก็ใช้ ฟิลความรู้สึกนี้ไม่ลงลึกมากนะครับ ถ้าลงลึกมากมันจะไปลงหลัง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเล่น แล้วรู้สึกว่าเมื่อยหลังแสดงว่าเล่นผิดนะฮะ ลงเยอะเกินไป นึกภาพเป็นตัว C นะฮะ แล้วเอียงนิดเดียวขึ้นมา เอียงนิดเดียวขึ้นมา เอียงนิดเดียวขึ้นมานะครับ แล้วก็ ให้ไปลองเล่นดูนะครับ ก็เซตละ สิบห้า ครั้งก็ได้นะฮะ ประมาณ สี่ เซตนะครับ สิบห้า ครั้ง สี่ เซต ค่อยๆเล่นช้าๆ ขึ้นช้าๆนะครับ คือเล่นเนี่ยต้องให้ความรู้สึกมันโดน รู้สึกว่าท้องเนี่ยมันเมื่อย ถ้าไปเมื่อยขาไปเมื่อยหลัง แสดงว่าคุณโฟกัสกล้ามเนื้อผิดนะฮะ ต้องเล่นให้โดนคือให้ความรู้สึกว่าเมื่อยหน้าท้องมากที่สุด รู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นตะคริว อันนั้นแสดงว่าเล่นถูกนะฮะ ค่อยๆเล่นช้าๆนะครับ เริ่มจากทีละน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณนะครับ อย่าลืมนะฮะ ตอนดันตัวขึ้น หายใจออก ออกแรงทุกครั้งให้หายใจออกนะครับทำให้ติดเป็นนิสัยนะครับ แล้วก็เราจะมีกำลังนะฮะ ในการยกของมากขึ้นนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายอะไรมันก็จะช่วยแรงส่งเราด้วยเรื่องการหายใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามหน้าท้องนะครับ สวัสดีครับ